โอเคนะคะวันนี้เราก็มาแนะนำ4อาหารที่ลดคอเลสเตอรอลนะคะนะตอนนี้เราไปดูกันเลยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปหน้านะคะแล้วก็ขอบคุณมากทุกคนผู้ชมที่ติดตามช่องของมาตลอดค่ะขอบคุณค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ให้เรานะคะแล้วก็เราเอาความรู้เอาเรื่องดีมาฝากทุกท่านนะคะขอกดไลค์แล้วก็ขอพูดความดีๆให้กำลังใจให้เราหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ4อาหารลดคอเลสเตอรอลที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์นะคะคุณต้องกินเพื่อลดระดับคอเลสเตอรอลนะคะสูงเป็นสัญญาณบ่งชี้สุขภาพของคุณดังนั้นนะคะมีอาหารลดคอเลสเตอรอลใดบ้างที่สามารถช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ในที่สื่อทางอินเทอร์เน็ตของอเมริกาได้แนะนำอาหารลดคอเลสเตอรอลในฐานะที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลในทางวิทยาศาสตร์หนึ่งนะคะข้าวโอ๊ตอาหารที่ลดคอเลสเตอรอลข้าวโอ๊ตคั่วแล้วก็บดหยาบๆหรือแปลว่ามีอาหารกี่ชนิดที่ดีกว่าข้าวโอ๊ตในการลดคอเลสเตอรอลนะคะข้าวโอ๊ตอุดมไปด้วยเส้นใยอาหารที่ละลายน้ำได้ที่เรียกว่าเบตาคูเทนนะคะที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจนะคะ 2 ค่ะอะโวคาโดนะคะอาหารลดคอเลสเตอรอลอะโวคาโด อุดมไปด้วยวิตามินแล้วก็แร่ธาตุและอะโวคาโดมีอุดมไปด้วยกรดโอเลอิกซึ่งเป็นกรดไขมันกรดโอเลอิกในอะโวคาโดช่วยป้องกันในการสังเคราะห์คอเลสเตอรอลแล้วก็ไขมันในเซลล์นะคะอะโวคาโด ยังมีไฟที่เรียกว่าเบต้าซิโตสเตอรอลซึ่งป้องกันการดูดซึมคอเลสเตอรอลจากลำไส้3นะคะราอาหารนะคะลดคอเลสเตอรอลกรดไขมันโอเมก้า 3 ในปลาช่วยลดความดันโลหิตแล้วก็ลดความเสี่ยงการเกิดเส้นเลือดแล้วก็ลดคอเลสเตอรอลนะคะที่ลดคอเลสเตอรอลที่มีหนาแน่นใน American Heart Association นะคะ แนะนำให้กินปลาเพื่อสุขภาพหัวใจแล้วก็หลอดเลือดอย่างน้อย 2 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ 4 วอลนัทนะคะอาหารลดคอเลสเตอรอลวอลนัทได้รับการแสดงเพื่อลดคอเลสเตอรอล ในความหนาแน่นต่างแล้วก็ความดันโลหิตซึ่งเป็นสาเหตุหลักของโรคหลอดเลือดหัวใจ ช่องประการนะคะ วอลนัทมีกรดอะราคิโดนิกนะคะซึ่งกรดไขมันไม่อิ่มตัวซึมช้อนซึ่งว่า มีผลในการ ลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ และถั่วอื่นๆก็ว่ากันว่ามีประสิทธิภาพในการลดคอเลสเตอรอลนะคะเช่นกันผักควรกินอัลมอนด์นะคะ ถั่วพิสตาชิโอนะคะเป็นต้นเป็นไปได้ ฉันได้เรียนรู้กับอาหารลดคอเลสเตอรอล ผู้ที่มีระดับคอเลสเตอรอลสูงควรลองอาหารลดคอเลสเตอรอล เป็นสิ่งที่สามารถบริโภคได้บ่อยๆนะคะ อาหารแล้วก็ตอนนี้เราก็สรุปไว้ว่าอาหารที่ลดคอเลสเตอรอลก็มันมี4ตัวนะคะแล้วก็ข้าวโอ๊ต1นะคะแล้วก็อะโวคาโดต่อไปก็เป็นน้ำมันปลาค่ะแล้วก็วอลนัทนะคะก็4ตัวนี้แค่4ตัวนี้คุณก็กินเยอะๆเข้าไปจะได้มันจะได้ลด คอเลสเตอรอลนะคะเพราะว่าคนเป็น โรคนี้เยอะมากแล้วก็ตอนนี้คุณก็ต้อง หันมาดูแลสุขภาพตัวเองนะคะแล้วก็ทุกๆอย่างที่เราเอามาให้ทุกคนนะก็เป็น มาจากใจของเรานะคะเป็นน้ำใจของเราที่มาอยากช่วยให้ทุกคนอาจมันจะไม่ใช่เก่งนักเก่งหนาอะไรแต่ว่ามันจะอยากช่วยให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้ทุกคนให้กำลังใจให้พวกเราหน่อยนะคะแล้วก็ขอกดไลค์กดแชร์ให้เราแล้วก็กดหัวใจให้เราหน่อยนะคะขอบคุณมากค่ะ